สวัสดีครับผมฤทธิ์พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ก็จะมาซ่อม เครื่องช็อตเครื่องน็อคปลานะฮะอาการเสียเนี่ยก็คือ เครื่องทำงานนะแต่ว่าทำงานไม่เต็มที่ ทำไมทำงานไม่เต็มที่ก็เกิดจากอะไรนะฮะก็ ผมเสียบแบตเตอรี่ test ดูก่อนนะฮะว่า เครื่องไม่เต็มที่เกิดจากอะไรนะฮะ ทำงานไม่เต็มที่นะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่ครับผมก็เสียบแบตเตอรี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็อยู่ในนี้ ก็ กดปุ๊บเนี่ย มีเสียงนะครับ แล้วก็มีเพื่อนๆก็จะเห็นควันขึ้นหน่อยๆนะฮะ มีควันขึ้นนะฮะเนี่ย น่าจะมีอะไรเสียนะครับ เครื่องทำงานนะครับอาการนี้ ตัวนี้นะครับ ไม่มี capacitor นะฮะตัวหนึ่งไว้คายบรรจุ C ตัวนี้นะครับ ถ้าไม่มีนะครับ มันจะเกิดอะไรนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะฮะ ถ้าไม่มีนะครับ นะฮะ ไม่มี C ตัวมันจะมี C คร่อมกับไดโอดอยู่เนี่ยต่อขนานกันอยู่เนี่ยนะครับ ถ้าไม่มีนะครับ มันจะมีไฟค้างที่เก็บตัวเก็บบรรจุนะครับเพราะไม่มี C มาคร่อมที่ไดโอดเนี่ยทำให้ไฟย้อนกลับเข้าวงจรไม่ได้นะฮะ ก็ให้มันคลายไปในตัวครับลงกาวว่าง่ายๆนะฮะ ก็ อาการอย่างนี้นะครับควันขึ้นคาดว่าทรานซิสเตอร์ อาจจะเสียนะครับ หรือช็อตอะไรนี่แหละนะฮะก็เดี๋ยวถอดสายออกก่อนนะฮะอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ก็จะมาดูกันว่าทรานซิสเตอร์วงจรเนี่ยมันเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะครับ ก็เริ่มทำเลยครับ ตอนนี้ผมได้ ถอดสายออกนะฮะ อันนี้เป็นสายไฟออกนะครับ ส่วน2เส้นเนี่ยสีจะเหมือนกันเนี่ยก็คือ เป็นสายเส้นใหญ่ออกมา2เส้นนะครับ ตัวนี้เป็นตัวแยกนะครับ มีไดไม่รู้ผมเรียกว่าอะไรนะฮะมันจะมีตัวเล็กตัวใหญ่ตัวเล็กแล้วก็ตัวใหญ่ตัวเล็กนะครับ ตัวเล็กน่าจะเป็นพวกไดมันตัวขับจริงๆน่าจะตัวนี้นะฮะวงจรนี้ ก็ถ้าผิดพลาดอะไรก็ขออภัยด้วยนะฮะก็ ดูลักษณะก็น่าจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คราวนี้ วงจรนี้นะครับ คาดว่า ทรานซิสเตอร์น่าจะเสียตัวใหญ่น่าจะเสียนะตัวเล็กไม่น่าจะเป็นไรนะฮะ ก็น็อตนี่เขาให้ถอดด้านหลังนะฮะ น็อตเขาให้ถอดด้านหลังนะครับ ก็ ยกแผงวงจรออกมานะครับ ก็ ผมก็จะมาถอดน็อตก่อนนะครับแล้วก็มาดูวงจรกันว่าเป็นยังไงนะฮะก็โอเคครับเดี๋ยวผมถอดก่อนครับ ก็ผมได้ถอดวงจรเรียบร้อยแล้วนะครับ วงจรนี้ค่อนข้างจะ ยากในการซ่อมนิดหน่อยนะฮะ เพราะว่าทรานซิสเตอร์มันจะอยู่ข้างล่างแล้วแผงก็ปิดไปนะมันก็จะ ยากในการซ่อมนะฮะ นิดหน่อยนะก็ทรานซิสเตอร์นี่ฮะพอเอาออกมานะครับ เบอร์ที่ใส่มาครับก็817นะฮะ B817 นะครับ ระเบิดนะฮะ ควันท่วมตัวนี้ก็ เข้าว่าน่าจะเสียเหมือนกันนะฮะ817นะฮะอันนี้ผมเอาอีกเกรดหนึ่งมาให้นะฮะ ไม่รู้เกรดไหนดีกว่าแต่ค่าข้างล่างมันสูงกว่านะฮะอันนี้เอามาใหม่นะฮะ โอเคครับในรูปร่างนะฮะ โอเคครับผมลองค่าเกรดดีกว่า มาใส่นิดหน่อยนะฮะ โอเคครับผมจะลองใส่ดูก่อนครับตัวหนึ่งก่อนว่าเป็นไงบ้างครับวงจรก็จะลองใส่แบบนี้เลยนะฮะ แบบนี้นะฮะ ก็วงจรเขาก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ อันนี้คาดว่าน่าจะเป็นไดแยกไดเลยขับตัวหนึ่งแล้วก็ไดตัวหนึ่ง วงจรนี้ก็ผมไม่ค่อยใช้นะ แต่ถือว่าดีอ่ะ โอเคครับ ก็เดี๋ยวลอง ใส่ก่อนแล้วก็เทสนะฮะโอเคครับ ก็ผมลองใส่แล้วนะครับก่อนประกอบเข้าที่เดิมนะครับก็ กดลองเทสนะฮะ กดว่าอาการนี้นะครับทรานซิสเตอร์เสียนะครับ เดี๋ยวผมก็เปลี่ยนหมดเลยนะฮะ ก็ใส่ไปให้ครบเลย2ตัวก็เขาแยกไดก็ ใส่ไปนะครับ ก็วงจรแบบนี้มันก็จะซ่อมยากนิดหน่อยนะครับตอนแกะก็ต้องถอด ออกด้วยนะฮะ เอาตัวดูดตะกั่วดูดออก ทั้งไดแล้วก็ทรานซิสเตอร์ขับเนี่ย ออกด้วยนะครับถึงจะ เข้าถึงทรานซิสเตอร์แกะน็อตออกเปลี่ยนนะฮะมันก็ค่อนข้างที่จะยากนิดหน่อยนะฮะวงจรนี้ นะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมก็ ประกอบใส่กลับเหมือนเดิมนะครับแล้วก็จะออกมาเป็นยังไงก็มาดูกันครับ ก็ตอนนี้ผมได้ใส่ทรานซิสเตอร์นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ มีแผงวงจรแล้วก็มีใส่มันก็ยุ่งยากในการรื้อถอดทรานซิสเตอร์นะครับซ่อม มันก็จะยากนิดหน่อยนะฮะจากตัวอื่นนะครับก็ดูความเรียบร้อยว่ามีอะไรโดนกันไหมอะไรยังไงนะครับเช็ค อันนี้ผมปล่อยไว้อย่างนี้แหละ ไม่ตัด ก็ทรานซิสเตอร์ผมเปลี่ยนแล้วนะฮะ B817 นะครับ เป็นชนิด PNP นะฮะ ก็ขั้นตอนต่อไปก็คือ test วงจรนะครับว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าอะไรยังไงนะฮะก็เดี๋ยวมาเช็คแบตกันนะครับ ก็เสียบแบตเตอรี่เรียบร้อยแล้วนะครับ test ก่อนประกอบให้เสร็จนะฮะก็ เพื่อนๆก็จะได้ยินเสียงนะครับดีกว่าเดิม เยอะเลยนะฮะ ควันไม่ขึ้นเหมือนเดิมควันไม่ขึ้นแล้วไม่เหมือนเดิมนะฮะ ช่วงแรกๆนี่ก็เอฟเฟกต์มีควันด้วยนะครับ ทรานซิสเตอร์น่าจะเสียนะครับคาดว่าลูกค้าน่าจะไปลองเปลี่ยนเองอะไรเองยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันช็อตนะฮะ อาจจะไปดัดแปลงช่วงนี้อะไรเงี้ย คือการช็อตนะครับ ก็อันนี้ก็เสร็จแล้วนะฮะ วงจรก็ไม่ได้แตกต่างจากวงจรที่ผมเคยซ่อมมานะครับก็ ใช้ R 150 โอห์มเหมือนกัน นะครับต่อแบบอนุกรมนะฮะ ต่อแบบอนุกรม อีกขาหนึ่งไป อันนี้ขาหนึ่งมานี่นะฮะปุ๊บวิ่งมานี่ ครับวิ่งข้ามมาตรงนี้นะอีกขาหนึ่งวิ่งมาข้ามตรงนี้ ส่วน นี้ R ตัวนี้มันมี R อยู่หนึ่งตัวนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆจะเห็นชัดด้วย นี่ R หนึ่งตัว150นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับอันนี้เนี่ยเป็นขั้วลบขั้วลบวิ่งมาตรงนี้ปุ๊บอยู่ตรงกลางตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ขั้วบวกนะก็มันก็ วิ่งมาอยู่ตรงนี้นะครับ ปุ๊บวิ่งปุ๊บนะครับเพื่อนๆเห็นชัดดีกว่าอันนี้ เป็น R หลอดไฟนะมันบังอยู่นะจะเห็นอยู่ข้างในนะ150 โอห์มนะครับ วงจรก็ไม่ได้แตกต่างจากวงจรอื่นมากนะครับแค่มีแค่ แยกไดคนละตัวนะครับ มีทรานซิสเตอร์ขยายตัวหนึ่งแล้วก็ไดตัวหนึ่งนะ ขยายตัวหนึ่งไดตัวหนึ่งแยกนะครับ โอเคครับก็เดี๋ยวประกอบกลับใส่เหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ วงจรก็ไม่เหมือนนะฮะ โอเคครับ ก็ผมได้ทำการประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับก็มี C นะครับ มันตอนมานะครับลูกค้ามาไม่มี C นะครับ ถ้ามี C นะครับ ต้นวิดีโอเนี่ยก็ตรงเนี้ยเสียบไปปุ๊บจะมีไฟค้างใช่ไหมครับ มีไฟค้างอยู่นะครับตอนนี้มี C นะครับ มันเลยไม่มีไฟค้างทำให้เราปลอดภัยด้วยเผื่อมือไปโดนเนี้ยปุ๊บ กระตุกนะฮะผมเคยแล้ว พยายามอย่าเอา C ออกนะฮะ ช่วยได้เยอะนะครับ ก็ตอนนี้ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ เสียงก็ดีกว่าเดิมเยอะนะฮะก็ มาลองเทสไฟที่ว่ามันออกเยอะหรือเปล่านะฮะ 110โอ้แรงมากเลยนะฮะ ขนาด110นะครับ220เหรอครับ เทสดูนะฮะ แรงแรงมากครับตัวนี้ โอเคครับตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับวิดีโอนี้เพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับส่วนวิดีโอนี้ก็เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปและเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับส่วนวิดีโอนี้ก็ สวัสดีครับ